สวัสดีครับผมมอสโซล่าพาเที่ยว คลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ คือประเด็นเนี้ย อ่าผมมองข้ามมารอบนึงละ แต่รอบนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ โพสต์คือผมโพสต์นี้ลงลงในกลุ่ม ออกทริปขี่มอไซค์หาเพื่อนออกทริปขี่มอไซค์นะครับ โดยมีพี่ที่ชื่ออะไรเนี่ย ท็อกอะไรเนี่ยเออ เนี่ย แล้วแล้วประเด็นคือเนี่ย เนี่ยเฟซเนี้ย คือ หน้าก็ไม่เปิด คุณบอกว่าคุณขี่มอไซค์แต่หน้าคุณไม่เปิด คุณมา คุณมาคอมเมนต์แบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย บุคคลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมาคอมเมนต์แบบว่า ผมขอนอกเรื่องนะครับ ผมเองก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวครับ โดยเฉพาะฤดูหนาว เออบาบาบาเสร็จปุ๊บ เวลาแวะปั๊มน้ำมัน อ่า เอาง่ายๆ คือเขาอะไม่รู้ว่าเขาเมนนี้เขาพอใจหรือไม่ที่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดในช่องจอดรถยนต์ คือความคิดเขาอะผมคิดว่าเขาอยากให้มอไซค์อะจอดในช่องมอไซค์ อันนี้คือความคิดของพี่เขานะ ที่ผมสรุปมานะครับ แต่ว่าผมก็ไปตอบคอมเมนต์แล้วล่ะ อ่า ไปตอบคอมเมนต์เขาแล้ว คืองี้ครับทุกคน พื้นที่ปั๊มน้ำมันอะกว้าง ช่องจอดรถยนต์นี้เป็นเยอะเลยจอดได้หลายสิบคันนะครับ แต่ช่องจอดมอเตอร์ไซค์นี่นิดเดียวทุกคน แค่หน้าเซเว่นนิดเดียวนะครับ แล้วรถเราเป็นรถทัวริงนะครับ แน่นอนสัมภาระสัมภาระอะไรมันพลุงพลังอยู่แล้วนะครับผม แล้วช่องจอดรถยนต์เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาจอดเต็ม มันมีพื้นที่ตั้งเยอะ ถูกต้องไหม มันมีพื้นที่นะครับ และอีกอย่างเราไม่ได้จอดนาน เราจอดแค่เต็มที่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง กินข้าวเข้าห้องน้ำ เข้าเซเว่น จบ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เราออกนะครับ มันไม่ได้ผิดอะไร เพราะรถเราก็มีล้อเหมือนกัน เขาไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามจอดรถมอเตอร์ไซค์ในช่องจอดรถยนต์ อืม แต่บางสถานที่โอเคแหละ เขาติดป้ายขอความอนุเคราะห์ว่า อ่า ไม่ให้จอดมอเตอร์ไซค์ในช่องจอดรถยนต์ โอเค อันนี้เราเคารพ แต่ปั๊มน้ำมันป้ายอยู่ไหนอะ ใช่ไหม ป้ายอยู่ไหนที่บอกว่าห้ามจอดมอเตอร์ไซค์ในช่องจอดรถยนต์ ไม่มีนะครับ มีปั๊มไหนถ่ายมาให้ผมดูหน่อยนะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ่ายให้ผมดูหน่อยว่า ปั๊มไหนนะครับ ที่มีสติกเกอร์แบบนี้ ผมเองเคยเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมัน เอ้ยไม่ใช่ผู้จัดการขอโทษผู้ช่วยผู้จัดการปั๊มน้ำมันมาก่อน ผมรู้ครับ มันจอดได้ถ้ามีพื้นที่ นะจอดไปเลยไม่มีใครว่าแต่ที่สำคัญคือทุกปั๊มเขาจะสงวนช่อง อ่าขั้นต่ำที่ผมเห็นก็จะมีหนึ่งช่อง บางบางปั๊มใหญ่หน่อยก็สี่ช่องสองช่อง ห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าก็เหมือนกันก็มี อ่าสี่ช่องห้าช่องแล้วแต่คือช่องจอดผู้พิการ ช่องจอดผู้พิการเนี่ยใครจอดได้มั่ง หนึ่งล่ะใช่ผู้พิการ สองคนท้องสามคนแก่ชราหรือผู้เฒ่าผู้แก่ สี่ผู้ป่วย อ่าผู้ป่วยเช่นแบบ อ่าอาจจะแขนหักขาหักอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบป่วยเบาหวานไม่ใช่ป่วยแบบความดันโรคประจำตัวอะไรไม่ใช่นะครับอาจจะมีแบบแขนหักขาหักอะไรเงี้ย เออที่เขาต้องการ อ่าวีลแชร์เนาะอย่างผู้เฒ่าผู้แก่อันนี้ก็แบบท่านก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเคลื่อนไหวอันเนี้ยไปจอดอันเนี้ยเราไม่สมควรจอดถ้าเราคนปกติ ครบสามสิบสองเนี่ย ไม่ควรจอดแต่ผมเห็นหลายคันชอบจอด ก็ไม่เข้าใจคนปกตินี่แหละเดินเหินแข็งแรง แล้วคนท้องจริงๆอ่ะคนผู้พิการจริงเขาได้ไปจอดเบียดเบียดเอาอ่ะ นะครับไอเนี้ยคุณควรซีเรียสมากกว่า ส่วนช่องจอดรถยนต์ปกติเนี่ยถ้ามีพื้นที่จอดไปเลย มอไซค์หรือรถยนต์อะไรมันก็รถเหมือนกันนะครับเว้นซะแต่บางสถานที่ที่เขาติดป้ายขอความอนุเคราะห์จริงอย่างหอผมเนี่ย แม่บ้าน แม่แม่เพื่อนก็เขียนไว้เนาะว่าเออให้จอดเฉพาะช่องมอไซค์ อ่ารถยนต์ห้ามจอดเนี่ยข้างล่างหอเนี่ย แม่บ้านท่านก็เขียนไว้เหมือนกันนะครับอันเนี้ยเราก็ควรเอออันเนี้ยเราเราก็ต้องปฏิบัติตามเนาะแต่ในปั๊มน้ำมันเนี่ย ผมไม่เคยเห็นแม้กระทั่งปั๊มที่ผมเคย เคยทำงานอยู่เนี่ยก็ไม่เคยมีก็ไม่มี ที่จะมาแบบว่าติดป้ายแบบว่าห้ามจอดมอเตอร์ไซค์ในช่องจอดรถยนต์ไม่มีนะครับเพราะนั้นก็ จอดได้เนาะเว้นแต่ว่าเออเจ้าของสถานที่หรือ อะไรเงี้ยเขามาขอแล้วว่าเอ้ย เว้นได้ไหมหรือ รถยนต์เต็มนะครับรถยนต์เยอะอะไรเงี้ยเออ แล้วช่องจอดมอไซค์มัน มันว่าง ว่างในพื้นที่รถเราอะนะเราก็สามารถไปจอดได้นะครับ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ใช่ช่องชอบจอดรถช่องจอดมอไซค์ไอจอดในช่องรถยนต์เท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ารถเราอะมันขนของเยอะเนาะรถทัวริงเนาะ นะครับของเขิงอะไรมันก็พลุงพลังนะครับเพราะนั้นก็ ถ้าทำให้พี่ๆขับรถยนต์ท่านใดไม่พอใจต้องกราบขออภัยเนาะ แต่ นะครับแต่ ที่ที่ปั๊มกว้างนะครับ ก็ ก็เนาะประมาณนี้